สวัสดีครับ อยู่กับลุงเด่นพาลุยนะครับ วันนี้ลุงเด่นจะทำ วันนี้ไม่ได้ช้อนปลากัด วันนี้ลุงเด่นป่วย เพิ่งหายป่วยครับ ไปฉีดวัคซีนมา ก็ตอนนี้ลุงเด่นจะพาไปช้อนปลากัด เอ้ย ไม่ใช่ ปลาเก๋าครับ ลุงเด่นจะทำซาซิมิปลาเก๋า วัตถุดิบอันล้ำค่า ปลาเก๋าทำง่ายครับ แต่หายาก เดี๋ยวตามไปดูครับ ตามไปดู ตามไปดู เนื่องจาก ผมไม่มีกล้องโกโปรนะครับ ไม่มีกล้องถ่ายใต้น้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะตัดไปตอนได้ปลาเลยครับ <laughs> ยังจนอยู่ครับ ไม่มีกล้องถ่ายใต้น้ำและอย่างเราไปดำน้ำหาปลาในเวลากลางคืนนะครับ ครับ หาปลาตอนกลางคืนครับ มันก็เลยไม่ได้ถ่าย เราตัดไปตอนได้ปลาเลยแล้วกันนะครับ <laughs> สำหรับการหาปลาเก๋านะครับ อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยครับ ไม่ใช่ตังนะครับ เราไม่ได้หาจากตลาดครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการหาปลาเก๋าคือ ไฟฉายครับ ไฟฉายดำน้ำ หน้ากากดำน้ำครับ นี่คือหน้ากากดำน้ำ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับ นี่คือ ปืนดำน้ำครับ ลุงเด่นทำเองกันปืน <laughs> ไม่เคยซื้อเขาละทำเองตลอด อันนี้ชุดหาปลากัด ไม่เกี่ยว วันนี้ไม่เกี่ยว อ๋ออีกอย่างนึงครับ ที่ต้องมี ไปไหนล่ะ หายไปแล้ว เข็มขัดตะกั่วที่ใช้ถ่วงน้ำหนักนะครับ ก็ค่อนข้างจำเป็นเหมือนกัน ถ้าสำหรับดำน้ำลึก กับฟินครับ ฟินตีนกบ กับเข็มขัดตะกั่วผมใส่ถุงไว้นี่หนักมากหนักประมาณ 3-4 โลได้ เอ๊ะ นี่ครับ โอ้โห ไนท์ชูดครับไนท์ชูดวันนี้กลางคืน โอ้ย เละไปหมด มาดูกันครับว่าคืนนี้เราได้อะไรกันบ้าง ได้อะไรมาบ้างนะ นี่ ปลาเก๋าครับปลาเก๋า นี่ก็ปลาเก๋าครับปลาเก๋า ปลาเก๋าธรรมชาติอ่ะ ริมฝั่งหาตัวโตยากครับยังดิ้นอยู่เลยนี่ก็ปลาเก๋า นี่ก็ปลาเก๋า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ปลาเก๋า13ตัว ให้ปลาหางเหลืองตัวหนึ่ง น้ำหนักปลาเก๋ารวมนะครับ อยู่ที่3 กิโลครึ่งได้ครับ3 กิโล 4 ขีด ปลาธรรมชาติชายฝั่งหาตัวใหญ่ยากครับก็มีปลาจานนี่แหละครับ ตัวประมาณฝ่ามือ แต่โลนี้ตามตลาดเขาขายกันโล350แล้วนะครับ ปลาดุกทะเลตัวหนึ่ง มีคุกตัวหนึ่ง อันนี้ไฮไลท์ นี่หมึกกระดองครับหมึกกระดอง ก็ประมาณโลหนึ่งได้มั้ง ตัวประมาณโลหนึ่ง หมึกกระดองใส่แยกครับเดี๋ยวหมึกแตก ชั่งแล้วครับ โลกับ1 ขีด เอ้ยไม่ถึง โลพอดีเลยปลาหมึกตัวหนึ่ง ครับ ดำ อ้อ <laughs> ได้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์มา2ตัว เอาละครับ หลังจากที่เราไปเอาวัตถุดิบ มาแล้วเราก็จะมาเริ่มทำอาหารกันเลยนะครับ นี่คือแครอทนะครับ แล้วก็ ใช้ที่ปอกเปลือกผลไม้นะครับ แค่นี้พอมั้ง นี่ เราก็ได้แครอท1จาน นี่ครับ ครก กระเทียมครับ ใส่พริกลงไปพริกกับกระเทียม แล้วก็ตำครับ หักมันหล่นใส่ตีน <laughs> หักเลย พอดีมีรากผักชีใส่รากผักชีไปหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำตาลปี๊บไปหน่อยนึง อันนี้ตาปลาหมึกครับไม่ได้โฆษณาให้นะครับ ทั้งบ้านมีอยู่ยี่ห้อเดียว <laughs> มะนาวผมใช้ทั้งลูกเลยครับ เพราะว่ามะนาวมันไม่ค่อยมีน้ำอ่ะ เอาละครับพอถึงพระเอกของเรา นี่คือการฆ่าหันศพครับ ก็โลนึงก็ประมาณ300เอง การันตีว่าปลาเก๋าผมสดมากครับ จากนั้นเนื้อปลาเก๋าเนี่ยโอ้ยมันจะขาวครับเนื้อปลาเก๋านะ นี่ครับ นี่รู้ยังว่าเราทำอะไร <laughs> อัง ตามด้วยทาคุมิ นะครับ นี่คือซาซิมิปลาเก๋านั่นเอง ปลาเก๋าอยู่ อันนี้ปลาหมึก มาครับ <coughs> มาลองชิมซาซิมิปลาเก๋าดูครับ
พวกงูมาเข้าสิงเธออย่างล่าสุดเนี่ย3 พฤศจิกายนก็ลงประทับร่างเพราะเห็นว่าลูกหลานกำลังเดือดร้อน
เดี๋ยว อันแรกต้อง กินกับ ผมชอบซีฟู้ดมากกว่า กินซีฟู้ดก่อน เนื้อปลาเก๋าสดๆนะครับ รสชาติมันนุ่มๆเด้งๆ ไม่คาวเลย ถ้าคนทำเป็นไม่คาวเลยไม่มีรสคาวเลย
คุณมันต้องไปที่มันคึกคักหน่อย
นะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลอง กินกับ วาซาบิบ้างครับ
เฉลิมฉลองเทศกาลป่า
ว่าจะเป็นยังไง ปกติเขาจิ้มกันนะวาซาบินะฮะ ไม่งั้นมันตืดตักราดคงไม่ไหว
วัตถุดิบจากธรรมชาติ อันนี้เขาสนุกแล้วเนี่ยคุณ หวังนะ ใครเคยได้ยินเทศกาลปาร์ตี้วัวใส่กันเนี่ยจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน การสิ้นสุดเทศกาลแห่งแสง
ขึ้นสมอง
ถือว่าเป็นเทศกาลสำคัญของชาวฮินดู
สุดยอดครับสุดยอด
นอนไปก่อน
ซาซิมิปลาเก๋า
เนี่ย